บิ๊กเอ็มพูดถึงรางวัลวันนี้ที่เราได้รับครับ อ่า
ครับก็เป็นรางวัลเอ่อ Agenda Thailand นะครับสาขาเออไม่ใช่เอ่อ Met Gala นะครับ Met Gala Award สองพันยี่สิบสอง สาขาเอ่อพระเอกดวงดวงเฮงแห่งปีครับ
อ่านี่เป็นยังไงบ้างมันเออกับสาขานี้ เหมาะสมไหม
ก็ เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับแล้วก็เอ่อ ถามว่าดวงเฮงไหมก็ก็รู้สึกเหมือนกันว่าปีนี้เป็นเป็นปีที่ดีของเราเพราะว่ามีทั้งเรื่องถูกลอตเตอรี่มีทั้งเรื่องงานคอนเสิร์ตเรื่องงานอีเวนต์หรือว่าโปรเจกต์ทั้งธุรกิจอะไรต่างๆคือมันมัน success หมดเลยก็เลย ก็โอเคครับกับรางวัลนี้
อะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราแบบดวงดีดวงเฮงทำอะไรก็ขึ้นไปหมดเพราะอะไรอ่ะ
ผมเป็นคนที่ชอบทำบุญครับผมเป็นคนที่ชอบทำบุญแล้วก็เอ่อเรื่องของมูอย่างเงี้ยก็ก็ชอบเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ได้อัพลงโซเชียลหรือว่าไม่ได้ โพสต์รูปอะไรบ่อยๆแค่นั้นเองแต่ส่วนตัวคือผมเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์แทบจะทุกวันเลย
แล้วมูหนักไหมครับ
ก็หลักๆก็จะเป็นเอ่อมีท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีปู่พระพิฆเนศที่ที่ผมนับถือมากๆคือทั้งเทพ จริงจริงๆแทบจะทุกทุกศาสตร์เลยแต่ว่าหลักๆที่บ้านก็จะมีเอ่อท้าวเวสสุวรรณกับพระพิฆเนศครับ
เออ และอันไหนที่มูแล้วมันได้ดั่งใจขอปุ๊บแล้วแบบว่าประทานได้ปั๊บเลย
ประทานได้ปั๊บเอ่อมันบอกไม่ได้ว่าผมก็ไปหลายที่เหมือนกันอาจจะเทพเขาอาจจะมารวมพลังกันช่วยผม
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆมีงงไหมขอเยอะๆไปไปแบบว่าไปว่าไปขอเยอะๆอย่างเงี้ย
มีครับมีครับก็ เอ่อไปขอหลายที่บางทีเราก็เอ้ย เราเคยไปบนที่นี่ไว้เราเคยไปบนที่นี่ไว้แล้วสรุปที่เราได้เนี่ยมาจากที่ไหนก็กลายเป็นว่าต้องไปตามแก้บนสมมติว่าขอสามที่ก็ก็ต้องไปทั้งสามที่เลย
ในส่วนตัวของบิ๊กเอ็มแล้วเวลาขอเขาเริ่มมีวิธียังไงที่แบบขอปุ๊บแล้วแบบได้ทันใจและเห็นผลทันตา
ส่วนใหญ่ผมจะขออะไรที่มัน มันเหมือนจะได้แล้วอะ แต่ว่าอาจจะรอ confirm อย่างอย่างส่วนส่วนใหญ่จะชอบขอเรื่องงานสมมติว่างานโฆษณางานพรีเซนเตอร์งานเอ่ออีเวนต์หรือว่าโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่ามันเหลืออีกนิดนึงอะส่วนใหญ่จะขอแบบนี้แต่ถ้าสมมติว่าขอแบบ ผมขอตังค์สิบล้านผมขอให้ผมได้ทำตรงนี้ทำอะไรเนี้ยอันเนี้ยจะยาก
อืมมันมีเหตุการณ์ไหนที่แบบว่าขอแบบเห็นแล้วทันตาเห็น
ทันตาเห็นก็ อืม อย่างเรื่องลอตเตอรี่ก็ก็ขอเหมือนกัน
จริงเหรอเพราะว่าคนค่อนข้างถูกยากเลยนะ
รางวัลใหญ่ก็ขอ
ใช่ๆเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือผมผมไหว้ท้าวเวสสุวรรณผมไหว้เอ่อปู่พระพิฆเนศซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะก่อนที่วันวันที่หวยจะออกอะผมก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ปู่พระพิฆเนศก่อนหน้านั้นอีกก็เลย อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ก็เลยคิดคิดไปเอง
เอออย่างเวลาเราได้อะไรอย่างเงี้ยหลายคนมองว่าเราใช้แต้มบุญในอนาคตไปบิ๊กเอ็มมองยังไงบ้าง
มัน เรื่องนี้ผมผมอธิบายไม่ได้จริงๆนะแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราทำบุญเรา เหมือนกับว่าสะสมบุญมาตลอดอะมันมีส่วนช่วยในการที่ทำให้ผลักดันเหมือน หนุนดวงเราอะให้อนาคตเรามันดีขึ้นอันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
อ่าทีทีนี้พอขอได้รางวัลใหญ่มาแล้ว เราต้องตอบแทนท่านอะไรด้วยอะไรไหม
หรือเรากลัวไหมว่ามันจะต้องแบบ เหมือนแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีความกลัวมากนะวัน
มันเออ
ผมคิดว่ามันต้องมีการ แลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างอยู่แล้วเพราะว่าการที่เราโอ้โหมันโอกาสมันหนึ่งในล้านหนึ่งในสิบล้านน่ะที่จะได้เงินแบบก้อนใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ คือผมชอบทำบุญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางส่วนผมก็เอาไปทำบุญซึ่งตอนนี้ผมก็ทยอยทำบุญไปหลายที่เหมือนกัน นะครับแล้วก็รวมไปถึงโปรเจกต์ในอนาคตที่แบบที่ที่จะทำบุญตอนนี้ก็มีมีเริ่ม list เข้ามาแล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทำหนังสือสวดมนต์นะครับแล้วก็ทำมอบทุนการศึกษา ปล่อยไถ่ชีวิตสัตว์อะไรเงี้ยซึ่งผมทำทุกปีอยู่แล้ว
อืมอย่างหกล้านเราแบ่งเป็นกี่ก้อนออกมาว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
เอาจริงๆผมยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยฮะผมไม่ได้ ซื้อรถใหม่ไม่ได้ซื้อบ้านใหม่ไม่ได้ ซื้อของแบรนด์เนมหรือว่าอะไรที่มันแบบฟุ่มเฟือยก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็ยังใช้รถคันเดิมอยู่บ้านหลังเดิมทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเงินก็คือเก็บไว้เผื่อไว้ในอนาคตที่เราแบบบางที ช่วงเราที่เราอาจจะไม่มีงานเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอาจจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องอยู่บ้านนานหรือว่าเจ็บป่วยซึ่งเราก็เก็บเงินก้อนนี้ไว้ดีกว่า
ย้อนกลับไปเคยฝันไหมว่าเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนที่คนไทยทุกคนเขาฝันกัน
เคยฝันเหมือนกันว่าถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอฝันแล้วมันมันก็แค่นั้นแต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนที่ชอบให้โชคคนอื่นมากกว่า
ยังไงบ้างจะถูกไหม
ก็ <laughs> อย่างแฟนคลับผมอ่ะจะชอบชอบซื้อเลขทะเบียนรถผม แล้วก็เลขที่บ้านผมอันนี้ออกบ่อยมากยิ่งยิ่งเลขทะเบียนรถคือออกบ่อยมากแต่ว่าตัวเองอ่ะไม่ซื้อนะแต่ว่าแฟนคลับเห็นแบบเฮ้ยหรือว่าวันนี้เป็นวันเกิดผมอ่ะก็ซื้อเอ่อเลขพศเลขอายุหรือว่าบางทีใส่เสื้อที่มีตัวเลขมาเขาซื้อแล้วเขาก็ถูกจริงๆอย่างล่าสุดผมไปงานอีเวนต์ผม
อ่า อ่า อ่า
เอ่อ คือมันด้วยกระแสข่าวเรื่องลอตเตอรี่ด้วยนะครับเขาเขาก็ถามผมว่าเอ่อช่วยช่วย ใบ้หวยให้หน่อยได้ไหม
สักสองตัวสักสามตัวอย่างนี้เหรอ
<laughs> เออสักสักสองตัวผมก็เลยบอกว่าเอองั้นเอาเป็นเลขสิบเจ็ดแล้วกันครับ
อ่าที่มาที่ไปคือ
อืม คือเออมัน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 เป็นงานคลินิกนะครับแล้วทีนี้คลินิกเขาเหมือนฉลองครบสิบเจ็ดสาขาผมก็เลยเอาเลขมงคลแล้วกันสิบเจ็ดผมก็เลยบอกไปแล้วทีนี้รู้สึกว่าจะเป็นหวยเอ่อของลาวมั้งไม่แน่ใจก็ออกเป็นเป็นหนึ่งเจ็ดอะไรสักอย่าง
อ่าอ่าอ่าแล้ว
ก็
อ่า เราตกใจไหมอยู่ดีมันก็แบบว่าพอดีเป๊ะมามอเจาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจเหมือนกันแต่แต่ล่าสุดเอ่อ งวดวันที่สิบหกตุลาครับแฟนคลับผมก็ถูกน่าจะเกือบ สองหมื่น
เออ
ถูกเพราะว่าตามไปมูตามผมนี่แหละไปมูท้าวเวสสุวรรณ
เออ จริงๆบิ๊กเอ็มเอาเลขพวกนี้มาจากไหนหรือว่าอยู่ดีมันก็มานึกขึ้นได้
ไม่มีไม่มีที่มาคือ อย่างที่บอกคือผมเป็นคนที่ชอบให้โชคคนอื่นแต่ว่าถ้าซื้อเองอ่ะไม่ไม่ค่อยซื้อหรือว่าถ้าเป็นลอตเตอรี่เอ่อถ้าเราไปเจออย่างเงี้ยก็ นึกชอบใบนี้ก็หยิบเลยจะไม่คือเหมือนเราไม่มี reference เราไม่มีอย่างคุณก็จะบอกว่าเอ้ย
ไม่ได้ตั้งใจมาจากบ้าน
ใช่ใช่บางบางคนเขาอาจจะฝันมาหรือว่าไปเจอเอ่อเลขทะเบียนรถที่ประสบอุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์สำคัญวันสำคัญของคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็มาตีเป็นตัวเลขแต่ว่าผมไม่ใช่อย่างนั้นผมชอบผมก็หยิบ
อืมแล้วด้วยความที่เราก็แบบว่ามีดวงทางเนี้ยเราคิดว่าการที่จะถูกถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ย มันถูกเพราะอะไรถูกเพราะว่าเราเป็นมีโชคหรือว่าถูกเพราะว่ามันฟลุกเรามองตรงนี้ยังไงบ้าง
เอ่อสำหรับผมคิดว่าน่าจะสองอย่างด้วยครับน่าจะบวกกับ โชคบวกกับดวงของเราแล้วก็อาจจะเป็นช่วงฟลุกด้วยเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าปีเนี้ยผมเจออะไรดีๆเยอะมากอาจจะเป็นเพราะผมทำสีผมด้วยก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทำสีผมมา
ทำแต่สีดำ
เป็นสิบกว่าปีเลยอะก็พอพอสังก็ก็เริ่มสังเกตตัวเองเหมือนกันว่าเออพอทำสีผมนี้มาแล้วงานก็ปัง
ก็คือโหงวเฮ้งหน้าก็เปลี่ยนไปเลย
งาน ใช่งานก็เข้ามาเยอะก็เราก็เราก็คิดไปเองอะก็ก็คงจะจริงด้วยแหละมั้งครับ
พี่ย้อนกลับไปไอ้หกล้านที่เราแบ่งไปทำบุญกะว่าจะต้องทำบุญสักกี่บาท
ก็ตอนนี้ไปแล้วก็ประมาณ แสนกว่าบาท
ตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากทำอะไรอีกทำบุญ ในเงินจำนวนหกล้านที่เราได้มา
ก็อย่างส่วนตัวเนี่ยผมชอบช่วยเหลือพวกสัตว์ป่าช่วยเหลือพวกมูลนิธิอะไรที่เขาเอ่อทำเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์เพราะส่วนตัวผมทำ ทำด้านด้านนี้อยู่แล้วเพราะผมเป็นพรีเซนเตอร์ของพวกสายอนุรักษ์อยู่แล้วครับก็ อาจจะแบ่งไปช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องเป็นวันสำคัญหรือว่าเป็นโครงการที่เราสนใจคือผมช่วยแน่นอน
อย่างเวลาเราคนบอกว่าถูกหวยญาติจะเยอะเราญาติเยอะขึ้นไหม
เยอะตั้งแต่วันแรกที่ที่ที่เขารู้ที่ใช่ที่ข่าวออกมา
จริงเหรอ เออ
แต่ว่าผมไม่ได้รับสายใครเลยผมก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็มีทั้งมีทั้งเพื่อนมีทั้งพี่ๆในวงการคือแบบเฮ้ยจำได้ไหมจำได้ไหมแบบเราเป็นพี่น้องกันนะอะไร
อ่า อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ขอสักสองตัวเอ้ยไม่ใช่เออสองตัวสามตัวที่เราคิดได้ตอนนี้
ถ้าไม่ถูกนี่ผมโดนกระทืบหรือเปล่าฮะ
เราก็คิดได้เออเราก็ตั้งใจแบบว่าไม่ตั้งใจบอกเนี้ย
อ๋องั้นเอาเป็นเอ่อสามสิบสี่แล้วกันเพราะว่าเป็นอายุผมปีหน้าครับ ลองลองดูแต่ว่า ถ้าไม่ถูกก็ก็อย่าอย่ามากระทืบผมนะ
แต่ถ้าถูกอ่ะ
ถ้าถูกก็เอ่อพาผมไปเลี้ยงข้าวด้วยแล้วกันนะ
เปิดสำนักมะ จะเปิดสำนักเลยมะ
ผมไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
โอเคครับขอบคุณครับอ่ะคอนเสิร์ตอีกอ่ะคอนเสิร์ตเตรียมตัวไปถึงไหน
อ๋อ สำหรับเอ่อคอนเสิร์ตนะครับคอนเสิร์ตสบายดีเฟส ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ผมอาจจะได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับคือในงานเนี่ยเขาจะเป็นงานที่เอ่อ สำหรับแฟนๆชาวไทยแล้วก็ชาวลาวที่เป็นเป็นคนไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับที่รัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเขาจัดทุกปีแต่ปีนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่า ผมอ่ะได้รับการคัดเลือกจากจากผู้จัดงาน นะครับในงานเนี่ยศิลปินไทยมีแค่สองคนก็คือมีพี่สิงโตนำโชคแล้วก็มีวง วี เค แอล แต่ผมอ่ะเป็นนักแสดงไทยคนเดียวที่ได้ไปขึ้นเวที มันก็เลยแบบโอ้พิเศษมากคือแบบมันเป็นเวทีระดับสากลนะ
อย่างนี้มันต้องเพิ่ม skill ตรงไหนไปบ้างเพื่อจะไปโชว์
ก็คงจะต้องฝึก เอ่อ entertain เยอะๆเพราะว่าการที่เราไปขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยมันมันคนมันมหาศาลมากมันไม่เหมือนคอนเสิร์ตเล็กๆที่เราเคยทำคือแล้วมันอีกอย่างนึงก็คือมันมันเป็นคอนเสิร์ตต่างประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องภาษาก็สำคัญ
จริงๆแอบกดดันไหมครับเพราะว่าจะต้องไปขึ้นเวทีแบบไม่ใช่ในประเทศแล้วมันใหญ่กว่าเดิมแล้ว
ก็กดดันนะเราไม่รู้ว่าเอ่อเขาเขาจะชอบเพลงที่เราร้องหรือเปล่าเขาจะชอบโชว์ของเราหรือเปล่าแล้วก็เอ่อเขาจะรู้จักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทางนู้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบคุณแบบ popular มากที่นู่นเพราะว่าคนที่นู่นเขาดูละครไทยเยอะ
เตรียมความพร้อมไว้มากแค่ไหนคะตอนนี้
ผมซ้อมร้องเพลงวันละสองชั่วโมงอยู่แล้วครับคือถึงไม่มีงานผมก็ผมก็ร้องถ้าถ้าถ้าดูใน story ผมจะจะเห็นว่าผมชอบร้องเพลง cover เพลงประจำเลย
ประมาณกี่เพลงคะที่เราจะไปขึ้นโชว์ในครั้งนี้
ประมาณสี่เพลงครับสี่เพลงก็สำหรับผมก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่า line up ศิลปินเขาเยอะมากแบบยี่สิบสามสิบคนอย่างเงี้ยแล้วผมก็ได้เข้าไปอยู่ในนั้น
การไปครั้งนี้คาดหวังที่จะมีงานทางนู้นต่ออีกไหมครับ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ก็อยากหวังว่าอยากให้มีเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ดิการร้องเพลงมันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งของผมด้วยนอกนอกจากงานแสดงแล้วอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมชอบสิ่งที่ผมรักเหมือนกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตกันครับ